เราประมาณไหนหรือว่า
ง่ายๆครับตื่นไปเรียนทันก็โอเค
อืม
ครับผมก็ใส่กางเกงยีนใส่เสื้อยืดคอกลมแล้วก็ใส่เสื้อหนาวไปเรียนง่ายๆครับ
อืม
อยู่ที่ไทยก็ขับรถไปอยู่เมืองนอกรถนั่งรถเนี่ยครับผมรถไฟ
แล้วเราอยู่ข้างนอกนี่เราได้ขับรถไหมครับ
ไม่ได้ขับ
อืม
ใช่ครับ เดินเท้าครับอยู่เมืองนอก
อยู่เมืองอะไรครับตอนนี้
อยู่เอ่อลอนดอนนะครับ
ลอนดอน
ใช่ครับ รถไฟมันทั่วถึงอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องใช้รถ
ครับ อืม
โอ้งั้นงั้นชอบดูบอล
เหมือนกับแบบมันก็สอนแบบหลายๆอย่างในการใช้เอ่อในการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็ การเรียนหรือว่าแบบมันก็คือการเรียนของที่นู่นของที่นี่มันก็ต่างกันนะครับ ที่นู่นมันจะเรียนแบบลึกลงมามากกว่าของที่ไทยเยอะแล้วก็เรียนแบบพวกแบบการทำงานจริงอะไรเงี้ยครับ ก็จะแบบปรับได้ใช้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ใช่ คือ อันนี้ผมก็ไม่รู้ชอบเมื่อไหร่แต่แบบมันเริ่มจากผมอยู่ม .หก ครับ จริงๆขับรถตั้งแต่ตอนม .สี่ แต่แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับก็เลยเลิกขับไปสองปีเต็มๆเลย
แล้วอุบัติเหตุนั่นคืออะไรเป็นอะไรกันครับ
รถผมจิ้มรถพ่วงครับ
โอ้โห
<laughs> ก็เลยหยุดขับไปประมาณสองปีแล้วก็ตอนม .หก เนี่ย คันแรกที่แอบแม่ซื้อรถเลยแอบซื้อรถเลย
อืม
ใช่
แอบซื้อรถ
เป็นรถอะไรครับ
เบนซ์นะครับผมเบนซ์ซีหนึ่งร้อยธรรมดาครับผมแอบซื้อ
เบนซ์ แอบซื้อ
ก็คือนี่เป็นรถสุเป็นรถคันแรกใช่ไหมครับหรือว่าไงพี่ซื้อเองอ๋อ
ที่ซื้อเอง ใช่ครับเพราะว่าไปจอดอยู่ที่บ้านเพื่อน
อ๋อแต่คือไม่ได้จอดที่บ้าน
อืม
จอดอยู่บ้านเพื่อนประมาณสองเอ่อสองเดือนกว่าเขาก็กลับมาจอดที่ที่ที่บ้าน
โอ <laughs> เคครับ
แล้วก็บอกเขาทีหลัง
ใช่ครับ
แล้วเขาว่าอะไรมั้งไม่ว่า
ไม่ได้ว่าอะไรเพราะผมว่าขอเออซื้อของขวัญวันเกิดให้ผมเองแล้วกัน
อ๋อ
ให้กับตัวเอง ก็แบบถึงจุดหนึ่งก็คงไม่ทำงานแล้วครับ ก็คือจะเอาให้มันแบบเป็นธุรกิจที่มีเงินเข้าตลอดโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คืออาจจะอีกหน่อยอาจจะมี plan ทำพวกแบบว่าโรงงานขยะ โรงงานไฟเอ่อไฟเอ่อไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ